สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับเมย์นะคะ อาจจะอยู่รู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกหูแปลกตาไปหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้นะคะเมย์ก็อยู่ที่คอนโด เมย์ได้รับกล่อง ปริศนาหนึ่งกล่องนั่นก็คือกล่องตัวอย่างหญ้าของ CCG นั่นเองนี่ค่ะโอ้ร่องรอยการแกะเขาแบบมีการแกะแล้วเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าคนที่แอบแกะก่อนเนี่ยก็คือคุณเทพรัตน์นะคะกับคุณตังของเรานั่นเอง แอบแกะไปก่อนแล้วเมย์เป็นคนที่ได้เห็นตัวอย่างหญ้านะคะคนที่สองนั่นเองเดี๋ยวเมย์ก็เลยจะเอามาแบ่งแล้วก็แชร์ให้กับทุกคนดูนะคะหญ้าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างหญ้าของทาง CCG CCG เนี่ยจะเป็นโรงงานนะคะที่อยู่ที่ต่างประเทศทุกคนไป search หาข้อมูลของ CCG ได้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐานฟีฟ่าด้วย ซึ่งโรงงานที่รับมาตรฐานฟีฟ่าในโลกอ่ะมีอยู่แค่แปดที่เท่านั้นแล้ว CCG ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เรื่องยอดขายของทาง CCG เนี่ยขายดีเป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ เป็นโรงงานที่เรานำเข้านั่นเอง เพราะฉะนั้นหายห่วงนะคะทุกคนเรื่องความแบบมีคุณภาพของตัวหญ้าตัดข้อนี้ไปได้เลย เพราะเราเลือกโรงงานที่ดีที่สุดค่ะ แล้วก็รอบนี้นะคะเราเนี่ยทำการสั่งหญ้าเทียมจัดสวนรอบตัวบ้านออฟฟิศหรืออื่นใดเนี่ยมาทั้งหมด สองหมื่น ตารางเมตรเลยค่ะทุกคนโห แอบหวั่นใจเหมือนกันว่า กี่วันหมด <laughs> เพราะว่าแอบไปดูคลิปของคุณเทพรัตน์มาแล้วรู้สึกว่าอุ้ยหญ้ามันสวยจังเลย แต่ว่าอยากจะเห็นกับตาเนื้อ เราก็อยากจะแบ่งเพื่อนๆดูด้วยนะคะ เรามารันกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน อู้ หลายตัวมาก เดี๋ยวเราจะดูกันทีละตัวนะ แต่ไม่ขอโชว์ตัวก่อน เดี๋ยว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 โอ้ จึ้งวางเลยวางกล่องเลย ปึ้ง อืม อ่ะทุกคนดูก่อนนะ อ่า อันนี้คือตัวอย่างหญ้าที่เราได้รับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เมย์รู้สึกว่ามันจะมีงานเก่าเนี่ยที่เราเคยใช้อยู่ แล้วด้วยหนึ่งตัวนะ เออหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไม CCG นะคะ ถึงได้ทำการส่งตัวอย่างหญ้ามาให้เราเนี่ย เพราะว่าเราเป็น partner ที่ทำงานร่วมกันมามากกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ ซึ่งตามตรงเนี่ยบริษัท Fieldturf ของเราอ่ะจะเริ่มมาจากธุรกิจการทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ซึ่งหญ้าสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเนี่ยเราสั่งจากทาง CCG อยู่แล้วล่ะ แล้วก็จะมีสั่งรุ่นพิเศษอื่นๆ ก็คือเป็น partner กันมายาวนานค่ะ นี่ก็เลยเพิ่มรายธุรกิจนะคะ ออกมาอีกหนึ่งรายนั่นก็คือเป็นหญ้าเทียมสำหรับจัดสวนค่ะ ซึ่งตัวหญ้าเทียมจัดสวนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับหญ้าสนามฟุตบอลนะคะ แต่ว่าเราก็เลือกใช้โรงงานที่มีคุณภาพแบบนี้แหละ ซึ่งถามว่าปัจจุบันนี้เราสั่งหญ้าจากที่ไหนก็สั่งหญ้าจากทาง CCG ค่ะ แต่แค่เหมือนรอบนี้นะคะ เรา request เหมือนเป็นโจทย์ให้กับทาง CCG ไป ต้องบอกว่าหญ้าเทียมตัวปัจจุบันที่ทางเราใช้อยู่เนี่ยค่ะ ขายอยู่เนี่ยก็จะมีความยาวตั้งแต่ตัว สองจุดห้า นะคะไปจนถึง สามจุดห้า เซนติเมตรซึ่งจะเป็นขนาดที่ความยาวเนี่ยพอดีกับการที่จะนำไปปูรอบตัวบ้านออฟฟิศนะคะตามคาเฟ่หรืออื่นๆก็จะเน้นไปที่ความสวยงามแต่ก็ยังอยากได้ความแข็งแรงทนทานอยู่ทนแดดทนฝนแล้วก็สามารถระบายน้ำได้ดีซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อ concern ของทางลูกค้าที่อยากจะปูแล้วก็มีความกังวลกันอ่ะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงได้ตัวอย่างหญ้านะคะแล้วตัวนี้ก็ตัวใหม่เนี่ยเห็นทาง คุณโจแจ้งว่าเราได้ราคาพิเศษโอ้ยปวดหัวเลยได้ราคาพิเศษอีกแล้วซึ่งปกติเนี่ยถ้าลูกค้าเนี่ยที่เคยทำหญ้าเทียมกับเราเราจะรู้ว่าเราปล่อยให้ลูกค้าในราคาที่แบบหลักร้อยต่อตารางเมตรอะคือมันถูกมากๆเลยทุกคนแล้วรอบนี้ก็คือได้ราคาพิเศษมาอีก กังวลอย่างเดียวเลยว่า ลูกค้าเก่าจะงอนเราไหมอันนี้ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเรามาดูตัวหญ้ากันก่อนเลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวเมย์จะเริ่มที่ อ่ะ ตัวนี้ก่อนเลยละกันค่ะอ่ะขอดูความยาวก่อนนะคะทุกคนนี่ค่ะ CCG อ่ะด้านนี้จะเป็นสามเซนนะคะแล้วก็ด้านนี้ของเมย์จะเป็น สามจุดห้า เซนอ่ะทุกคนดูด้านข้างดิมีความแตกต่างไหมคะอะไรคือหญ้าสามเซนอะไรคือหญ้า สามจุดห้า นั่นก็คือความยาวหญ้านะคะวัดจากตัวฐานขึ้นไปจนถึงปลายยอดหญ้าอันนั้นคือความยาวของหญ้าค่ะที่เมย์จะถามลูกค้าประจำเลยว่าลูกค้ามีสเปคไหมมีความยาวหญ้าที่ต้องการไหมอ่าเรามาดูกันเลย detail แต่ละตัวเมย์ขอเริ่มที่สาม สามเซนก่อนเลยละกันนะคะเขาก็จะมาแบบนี้นะคะเราจะมาดูรายละเอียดด้านหลังกันนะคะว่าความหมายของแต่ละตัวเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างมาดูกันเลยยกตัวอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นทาง CCG เนาะแล้วก็โมเดลค่ะคือชื่อรุ่นของเขาเนาะต่อไปค่ะจะเป็นตัวความสูงค่ะจะอยู่ที่ สามสิบนะคะสามสิบมิลนั่นก็คือวัดจากตัวฐานตรงนี้อ่าขึ้นมาจนถึงปลายยอดหญ้านะคะต่อมาจะเป็นตัว Turf Grade นะคะ Turf Grade สามทับแปดนั่นก็คือหมายความว่าเกรดของตัวหญ้าสามทับแปดคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเมย์จะขึ้นหน้าจอให้ดูค่ะคือความห่างนะคะระหว่าง
ก็จะหมายถึงระยะห่างระหว่างเส้นนะคะที่อยู่ติดกันสองเส้นบนพื้นหญ้าเทียม
เส้นที่หนึ่งไปจนถึงเส้นที่สองตรงนี้ตามรูปเลยเห็นไหม
โดยปกติเนี่ยจะวัดเป็นนิ้วตัวเลือกเกรดทั่วไปเนี่ยก็จะได้แก่สามทับแปด
ก็จะมีความห่างกันอยู่ที่ตัว
สามทับสี่ห้าทับแปดนะคะ
แปดนั่นเองค่ะแล้วก็ขยับไป
ก็จะเป็นตัวกำหนดความหนาแน่นของหญ้าในทิศทางแนวกว้างค่ะ
ความยาวทั้งหมดนะคะซึ่งปกติตัวที่ดีที่สุดก็จะเป็นตัวสามทับแปดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นอ่า stitch rate นั่นเองก็คือ สิบหกทับสิบเซนติเมตรนั่นหมายความว่ามีการถักทอนะคะ เส้นฝอยหญ้าตัวเนี้ยเนี่ยความความหญ้าตัวเนี้ยค่ะ สิบหก ฝีเข็มเลยต่อ สิบ เซนติเมตรนี่ค่ะ แล้วคิดดูดิ ในหนึ่งผืนนะคะ ในหนึ่งผืนอะความยาวมันเท่าไหร่เนี่ยเขาทอกันกี่ฝีฝีเข็มอันนี้เลย คือหนามาก ยิ่งหนายิ่งถี่ตัวหญ้าก็ยิ่งมีความแน่นฟูมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ส่วน Material Detail ตัวนี้ก็ทำมาจาก พี อี พี พี หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะคะ ซึ่งเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติก อ่า มีน้ำหนักเบา ทนทานต่อความร้อนนะคะ แต่ก็สามารถทำให้อากาศเนี่ย โฟลว์ผ่านเข้าไปได้ดีนะคะ เราก็เป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะทนทาน แข็งแรงเหนียวแน่นมากๆ เหมาะกับการใช้งานแบบ outdoor สุดๆ อ่า อันนี้สอนวิธีการดูทุกคนไปแล้วนะ ดูกันเป็นแล้วใช่ไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็สามารถ ดูข้อมูลหญ้าตรงนี้ได้แล้วเราจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันเนาะ มาค่ะ ตัวนี้ อ่า ให้ดูค่ะ หูแน่นมากเลย เอามือจับ โอ้ ตัวนี้มีความแน่นมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ฝอยแซมเนี่ยยังเป็นฝอยแซมสีเขียวอยู่ เอ๊ะ เหมือนจะเป็นตัวที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้แล้วด้วยเลยนะคะ ตัวนี้ ความยาวสามเซนฝอยสีเขียวแน่นๆเลยค่ะ โอ้โห เงามากๆเลย ด้านบนก็จะเป็นพวกสารเคลือบ ยู วี อะเนาะ มันก็จะมีความเงา แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าหลายบ้านเนี่ยไม่ค่อยชอบนะ เวลาที่หญ้าเนี่ยมีความเงา มันสะท้อนแสงจนเกินไป วิธีการแก้มันง่ายมาก คือแค่หันทิศทางหญ้าเท่านั้นเลยค่ะ หันหันด้านนี้เข้าหาแดด หันด้านนี้ทิศออกจากแดด แค่นั้นเองก็หมดปัญหาในเรื่องของความเงาของตัวหญ้าด้านบนแล้ว แต่บางบ้านก็มีความชอบอีก ยิ่งเงายิ่งอะไรดี เออ นี่ค่ะ สวยมาก สามเซนค่ะ มาดูตัวที่สองสิ ตัวนี้เป็นฝอยแซม ก็ยังแอบปนน้ำตาปนเขียวเขียวมาอยู่นะ อ่ะ ลองทับกันอยู่ อ่ะ ความสีเริ่มต่างกันนิดหน่อยละ อ่ะ ถ้าทุกคนดูนะ อ่ะ เห็นไหม สีข้างล่างกับสีข้างบนเริ่มต่างกันนิดหน่อยละ ด้านบนจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเขียวอ่อนกว่าหรือเปล่า แล้วก็ ยาไม่ต้องห่วงละ มันเท่ากันอยู่แล้วอะเนาะ มันดูฝอยความฝอยกัน อ่า อันนี้ฝอยเขียวเข้ม แต่ข้างบนเมย์แอบรู้สึกว่ามันเป็นฝอยแอบเขียวอ่อนอะ ทุกคนรู้สึกเหมือนกันกับเมย์ปะ อ่ะดูในกล้องเนี่ย เนี่ยมันแอบจะเป็นแบบเขียวอ่อนๆ แต่ข้างล่างมันจะเป็นความเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ตัวใบหญ้าข้างบนเนี่ยเหมือนมีความมีความต่างกับตัวใบหญ้าข้างล่างนะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวตัวยาวเนี่ยนะคะ จะเป็นสีเข้มหน่อยไหม แล้วก็ข้างบนค่ะจะมีความเป็นสีอ่อนๆหน่อย แล้วก็เหมือนมีสลับสลับอ่ะ มีความอ่อนความเข้ม อ้อก็จะให้ความรู้สึกเนียนเสมือนจริงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ มาอีกนิดสามเซนสามเซนเหมือนกันทุกคน เออ อ่ะทีนี้ต่างกันแล้ว ต่างกันเลย ต่างกันเลย อ่ะ เดี๋ยวจะทำยังไงให้ทุกคนเห็นเหมือนกันกับเมย์นี่ เหมือนกันแล้ว ตัวด้านบนสุดจะเป็นฝอยแซมสีน้ำตาลชัดเจน ทุกคนรู้ไหมว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ตั้งแต่เมย์ทำงานจัดสวนมานะ อยากได้ฝอยแซมน้ำตาลเยอะมาก เมย์ก็บอกคุณโจเลยคุณโจสั่งฝอยแซมน้ำตาลมาเยอะๆหน่อย มันให้ความรู้สึกเสมือนจริงค่ะ เสมือนจริงตรงที่คือข้างบนมันเขียวแล้วไง พอมันเขียวแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ไม่อยากให้ตัวฝอยมันมันเขียวแล้วอะเราอยากจะได้เป็นตัวแบบฝอยแซมน้ำตาลค่ะ เพื่อให้มันรู้สึกว่า เออ มันสมจริงนะเธอ เนี่ยเวลาทำไมรู้สึกตัวนี้ดูแน่นๆนะดูแน่นๆดูหนาๆเลย ทั้งๆที่ความยาวเท่ากันนะ ทุกคนจะเห็นถึงความแตกต่างเลยค่ะ ความยาวเขาเท่ากันที่สามเซนหมดเลย เนี่ยดูหนาดูแน่นไปหมดเลย เดี๋ยวขอดูข้างบนนิดนึงนะคะ ตัวนี้ ความยาวเท่ากันอ่า Tough Grade สามทับแปดค่ะ ดีเทควัสดุเท่ากันหมดเลยค่ะ แต่ว่าเป็นอีกโมเดลหนึ่งเป็นคนละโมเดลหมดเลยนะคะ ทุกคน Stitch Rate นะคะสิบทับสิบสี่ทับสิบ ซี เอ็ม ค่ะ โอ้ หนาแน่นๆเลยฟูๆเลยค่ะ มาดู สามจุดห้า ตัวแรกค่ะ อ่ะทุกคนจะสังเกตเห็นแล้วว่า ตั้งแต่ตัวฐานด้านล่างตรงนี้ขึ้นมานะคะ ตั้งตัวตั้งแต่ bracket นะขึ้นมาตรงนี้นะความยาวจะเริ่มสูงขึ้นแล้วเป็น สามจุดห้า ค่ะ ตัวนี้จะเป็นฝอยแซมสีน้ำตาลว้ายสวยจังเลย ตัวนี้สวยจังเลยค่ะ แต่หญ้าเขาอยู่ในกล่องอะเนาะเขาก็เลยยังไม่ได้ตั้งฟูมากค่ะ ทุกคนถ้าตั้งฟูมากมันก็จะคือ มันก็คือจะสวยแบบชัดๆชัดๆเลย ตัวนี้ว้าวทุกคน stitch rate อยู่ที่ ยี่สิบทับสิบ ซี เอ็ม ค่ะ ฝีเข็มถี่มาก ยี่สิบ ฝีเข็มเลยต่อ สิบ เซนติเมตร แล้วคิดดูดิทุกคน ผืนหญ้าจริงอะมันหน้ากว้าง สอง เมตรอะกี่ฝีเข็มมาสองคูณยี่สิบห้า โอ้โห ดูดิแต่ละผืนอะความหนาแน่นมันขนาดไหน แล้วก็ Tough Grade นะคะ ก็จะเป็นสามทับแปดเนาะ ก็คือตัวดีตัวเดิมเนาะ ระยะห่างที่กำลังปังระยะห่างระหว่างเส้น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแอบเห็น แอบเห็น แอบเห็นมีวงปากกาแดงไว้ด้วย แสดงว่าสั่งตัวนี้มาแน่เลยตายแล้วค่ะทุกคุณผู้ชม ตายอุ้ยดูความฝอยหญ้า ดูความฝอยหญ้าค่ะ ดูด้านหลังดูวัสดุ โอ้ดีไปหมดเลยจ้าคุณคุณนะ ตัวนี้จะเป็นฝอยสีเขียว เออแต่ก็บางบ้านเขาก็ชอบจริงๆนะ พี่อยากได้ฝอยแซมสีเขียว อยากให้มันดูเขียวไปหมดเลย ไม่ชอบน้ำตาลนี่ นี่ค่ะ เราก็มี ที่โกดังเราก็มีนะตัวนี้ มีหมดเลยค่ะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วย เออ มันอยู่ที่ความชอบจริงๆนะลูกค้า สามจุดห้า เห็นไหมฝอยแซมสีเขียวมันจะมีความรู้สึกที่ต่างกันแล้ว อ่ะถ้ามองไกลๆ มองไกลๆก็ไม่รู้หรอก เนียนๆเนียนๆอ่ะมองไกลๆ เห็นปะ มันจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันเลย แต่ว่ามันอยู่ที่ความชอบของเรานั่นเองค่ะ ว้าว ทุกคน ตัวนี้คือหนักมาก ความสูง สามจุดห้า เซนใช่ไหมคะ ความอ่าหญ้าเป็น Tough Grade สามทับแปดเนาะ Stitch Rate ยี่สิบสี่ทับสิบโอ้ตายแล้ว อุ้ยมีวงปากกาอีกแล้วอย่าบอกนะว่าตัวนี้มาทุกคนดูค่ะ โอ้โหอ่ะดูดูงอให้ดู ฟูมากข้างบนฟูมากฟูสุดๆนิ่มด้วยหญ้ามีความนิ่มความเบาถ้าหญ้าตัวใหม่จะสเปคขนาดนี้หญ้าตัวเก่าจะออกไหมเอ่ยโอ้โหอ่ะดูเนียนๆเพื่อความเปรียบเทียบกันแบบชัดๆหญ้า สามจุดห้า ค่ะสี่ตัวสีแตกต่างกันแบบชัดเจนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้อันนี้ ไหนๆวันนี้ก็แกะให้ทุกคนดูไปแล้วนะคะ และถ้าสำหรับใครนะที่สนใจนะคะ อยากจะปูหญ้าเทียมเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่เมย์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเพจ Facebook ของบริษัทนะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ โอ เอ ของทางบริษัทติดต่อมาได้เลยค่ะ แล้วก็หญ้าพวกนี้นะคะ ที่เมย์เอามาโชว์แบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้รับตัวอย่างหญ้าที่ฟรี ก่อนการตัดสินใจนะทำการปูติดตั้งเสมอทุกเคส รวมถึงจะได้รับบริการตรวจวัดหน้างานฟรีนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาฟรีถึงที่เลยค่ะ ทุกคนก็จะเสียแค่ค่าใช้จ่ายในส่วนของอาการติดตั้งนะคะ แล้วก็อื่นๆแค่นั้นเอง ในส่วนของการเดินทางไปดูหนังงานส่งตัวอย่างหญ้าให้ตรงนั้นนะคะ เราจัดการให้ฟรีเลย เพราะว่าในเรื่องของจัดสวนอะปีนี้เราก็ลุยหนักเหมือนกันค่ะ ซึ่งปกติเราก็ลุยจัดสวนมาหลายปีแล้วแหละ แต่ว่าปีนี้คืออยากจะดันดันดันให้แบบว่าทำการตลาดกันนิดนึง หลายคนจะได้รู้จักเรามากขึ้นเนาะอ่ะฝากไว้ด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ